สวัสดีค่ะ Socialcam ตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วนะ สภาพเพิ่งถึงบ้านนะแล้วแล้วเรามีลูกหมาทางหลังบ้าน เอ้ยเนี่ยตอนนี้ลูกหมาคลอดมาหมดสามตัว มีกาแฟไมโลโอนติน อันนี้จะเอากาแฟมาอวดก่อน เดี๋ยวจะอวดวันละตัววันละตัว สวัสดีครับ ชื่อกาแฟ ตอนนี้ชื่อกาแฟ เป็นลูกเป็นพี่คนโตสุด ดูสิ เปิ้ลเหมือนหมาเออแดกอะ ไหนกาแฟสิไหนนี่ลองเดินเดินไหนนี่แฟแฟ กาแฟ อืม อืม พอแล้วพอแล้วดู จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับ ไปแล้ว เดี๋ยวเอาอีกสองตัวมาให้ดูหัวยุ่ง อีกสองตัวจะเอามาให้ดูแล้วกันเนาะ โอเคนะ ไปแล้วค่ะ